เราเห็นกิ้งก่า กิ้งก่าตัวเบ้อเร่อเลย กิ้งก่ายักษ์นะ ใหญ่มาก สวยไหม
เขายังเขายังไม่
สวยมากเลยนะ
เขายังไม่ไป
รู้ทัน ไอ้ นิ่งเลยอ่ะ
นี่
เออ
เขารู้ว่าถ่ายวิดีโอไง
เออเขารู้ว่าถ่ายวิดีโอ
อ่าเขาโพสท่าเท่อย่างเท่เลยเนี่ย
<laughs>
อ่า ยังรอเลย
เออยังรอเลย ไม่กลัวแล้ว
อืม กระปอม
กระปอมกระปอมมันนอก
อยู่บนต้นว่านะครับ
ต้นว่าต้นว่าใหญ่
อืม
ใหญ่มาก กระปอม
นิ่งเลยอย่างเท่นะครับ
เออหาได้ดูยากมากเลยนะ
ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะ
ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะ สวยงามพ่อหางหางไงรู้สึกว่าจะหายนะ
หางขาด
หางรู้สึกว่าจะหายไปหน่อยนึงนะ มันจะยาว มันจะยาวกว่านี้นะจริงๆอ่ะ นี่มันหางเหมือนจะกุด เอองาม งามนะพ่อ สวยงามมาก อยากจะเก็บเก็บตาแล้วพ่อ
เก๊กท่าเก๊กหล่อเลยนะครับ
เก๊กรอเลยเมื่อกี้ยังหนีมาทางนี้เลย
อืม
เออ
เก๊กหล่อเลย
เก๊กรอเลย กี่ชั่วโมงละ กี่ชั่วโมงละ
โอ้ ผมจะไปแล้วนะครับ
หนีไปข้างแล้ว
ผมจะกลับแล้วผมจะขึ้นข้างบนแล้วหรือยัง
พ่อก็ไปทางนู้น
อืมโอ้โห
ไปอยู่อีกทางนึงแล้ว
อืม เก๊กหล่อเลยนะครับ เก๊กหล่อแล้ว
อยู่ทางนึงนะ ทางเลย เจ็ด
อืม มีเหลือบตามมาดูกล้องด้วย อ้าว พอแค่นี้แหละครับ
จบเพียงแค่นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแล้วครับ